มันเหรอครับมี
ครับผม
อ๋อ
ชื่อเดอะบาร์กาแฟเขาก็
เดอะบาน
จะมีเนื้อมีหนังกว่าตรงนี้นิดนึงแต่ว่าจะหวานกว่าครับผมใช่
อืม โอ้
รูป
กาแฟที่หวาน
อืม
แบบการคั่วเขาก็จะหวาน
กว่า แสดงว่าหวานในตัวใช่ไหมฮะ
ใช่ครับกาแฟก็จะมีความหวานอมเปรี้ยว
มีหวานด้วยเหรอมันขมนะกาแฟ
จริงกาแฟจริงๆถ้าเกิดเป็นคั่วกลางถึงอ่อนเนี่ยไม่ควรขมอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
การความขมเนี่ยมันเกิดจากการคั่ว
คั่วอ๋อคั่วให้แก่ให้สุกมากสุกน้อย
ใช่ ใช่ให้มันมีน้ำมันให้มันมีการแบบเบิร์นออกมา
อืม ครับได้ครับโอ้เยี่ยมมากเลย อันนั้นคือกาแฟเยอรมันบ้างแล้วหมดหรือยังครับเยอรมัน
อืมตัวนี้ยังไม่หมดครับผม
ครับ
ครับ
แล้วส่วนใหญ่เราจะขายยังไงขายเป็นถุงหรือขายเป็น เราส่งลูกค้า
ปกติ ขายเป็นถุงครับก็คือเราจะมี
อ๋อเราไม่ได้คิดจะเปิดร้านอืมโอ้ลูกค้าชอบอะไรครับผม
เกชาหมดแล้วครับ
สวัสดีครับชอบอะไรครับ ติดใจกาแฟอะไรครับ
พาเพื่อนไปลองกาแฟแชมป์โลก
ว้าว
หมดแล้วครับหมดเลย
ว้าว อุตส่าห์ขี่จักรยานมากินกาแฟแชมป์โลกของ
คุณชาลีหลานจะมาสวัสดีหน่อย
ครับสวัสดีครับลูกโอ้โห
จริงๆลงเนี่ยเขาก็เป็นแชมป์โลกเหมือนกันแต่เป็นบิววิ่ง เมื่อสักหลายปีแล้วเหมือนกันครับแต่ปีล่าสุดเขาก็เข้าบิวเหมือนกัน
โอ้พ้องรู้เนี่ยเรามารับความรู้เรื่องกาแฟกัน
ตัวนี้จะเปรี้ยวอมหวาน ออกแนว
มาจากสแกนดิเนเวีย
เขาเน้นสแกนดิเนเวียเลยนะที่เราไปกันมา
เขาที่เราไปกันนะไปตีกอล์ฟที่
สวีเดน
สวีเดนไปเล่นแชมป์มาจากสวีเดนหลายปีแล้ว
เป็นร้อนหรือเย็น
43มั้ง43
อันนี้เป็นดริปเย็นเนาะ
ไปประกบกับ นักกอล์ฟระดับโลกมาแล้วครับ โอเคตอนนี้ทำอะไรครับ drip เหรอครับ
ดริปครับเป็นดริปเย็น
เอาแล้ว